ดูเรื่องประเพณีที่ดีงามของเราบ้างนะคะ เรียกว่าโด่งดังกันไปทั่วโลกเลย แล้วปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง
อ่า
นั่นก็คือผีตาโขน
โอ้
คุณกำภูคุ้นดีเพราะว่าใกล้บ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
<coughs> ใช่
คุณกำภูนี่เป็นคนจังหวัดเลยฮะแนว
เรามีเพลงนะเรามีเพลง เป็นคนเลยคนเลย
เป็นคนเลยเนี่ยน่าจะไม่เหมือนคนเลยนะคะแต่ว่า
คนเลย เออ
เป็นคนเลย
เออ
ค่ะ
เหมือนมาตี
<laughs> ไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะ
เออ เอาเว้าภาษาเลย
ประชาชนเว้าบ่ได้บ่ได้เว้าบ่ได้
รายงาน รายงานข่าวนี้ต้อง
ให้ดูทั่วมา
รายงานภาษาเลยภาษาเลยให้แล้ว
ได้เอาสิพยายามนะคะ
เออ
คนก็มาทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ
อืม
มาเที่ยวงานผีตาโขน จริงๆ ชื่องานของเขาคืองานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2568 หนึ่งเดียวในโลกนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นพิธีเปิดค่ะ
อืม ครับ
คุณชัยพจน์จรูญพงศ์ก็ด่านซ้ายนั่นแหละค่ะ
เขาจัดที่ไหนด่านซ้ายใช่ไหม
ท่านผู้ว่าชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าเลยเป็นประธานแล้วก็มีเนี่ยมาโอ้ยเต้นรำกัน5กว่าประมาณสัก50กว่ากลุ่ม
อือหือ
มาเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ
อืม
จัดใหญ่ค่ะ ทุกคนก็จะสวมใส่หน้ากากผีตาโขนทำจากหวดใช่ไหมพี่กำภู
หวดหนึ่งเข้ามาเติมแต้มแต่งท่าสีแดงแต่งสิวแล้วตื่นตา
อยู่ในเพลงของคุณกำภูด้วย
อืม
นะคะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เต้นรำกันสนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจแล้วขบวนแห่นี่ยาวสุดสายตาเลยค่ะ ใครที่ขึ้นมุมสูงจะเห็นเลยว่าอุ้ยยาวสุดหูสุดตาเลยนะคะ ตั้งแต่เทศบาล หน้าเทศบาลหน้าที่ว่าการอำเภอ ไปจนถึงวัดโพนชัยเลยค่ะ
โอ้ก็ชุดผีเขาสวยนะ
สวยเขาจะเป็นกลุ่ม
เออ
กลุ่มนี้ก็แต่งสีนี้นะอีกกลุ่มหนึ่งก็แต่งแบบหนึ่ง
อืม
เราก็อยากเห็นคนข้างในเหมือนกันเนาะว่าเป็นยังไง <laughs> เห็นไหมสวย
อืม โอ้โห
อันนี้ก็จะมาเป็นโทนดำ
เขาวาดสวยนะ
โอ
เขามีการจัดประกวด
้ สวย
หรือเปล่าคุณรัชนีทำไมมันเขาแต่งมากันสวยเหลือเกิน เออ
ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ก็ถือว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ
ครับ
งานเริ่มจากพิธีสู่ขวัญพระเวสสันดรค่ะ อัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองด้วยการแห่รอบเมืองก่อนนะคะ
อืม
งานก็น่าตื่นเต้นมากนะคะนี่ในช่วงกลางคืนค่ะก็
อืม
เรียกว่ามีตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยนะคะ งานนี้นะคะคุณผู้ชมคะเริ่มตั้งแต่ 28 มิถุนาแล้วก็จริงๆสิ้นสุดวันนี้แล้วแหละ
เอาเหรอ
นะคะสิ้นสุดวันนี้แล้วใช่วันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม 30เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะที่ทางททท.เองก็จัดนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย งานบุญ งานจัดทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะคะกลางคืนก็มีการฉายหนังให้ดูมีการประดับประดาไฟ
ครับ อืม
แล้วก็โบสถ์เรืองแสงอันนี้ที่
ครับ อืม วัดโพชัยไง
วัดโพชัยใช่ไหม
เราไปมาแล้วเนี่ยเขาจัดแสงสีเสียงเนี่ย
อ๋อ ที่โบสถ์400 ปีหรือเปล่า
ผมไปมาแล้วผมไปไหว้
คือดูแล้ว
ผมไปสักการะ
แตกต่างจากกลางวันมาก
พระประธานที่นี่มาแล้ว
แต่
เป็นวัดโบราณ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวัดโพชัยก็ยังจัดไปถึงคืนวันพรุ่งนี้อยู่นะคะใช่ค่ะเป็นการแสดงแสงสีเสียง
อ๋อ ครับ
ภาพยนตร์เรื่องอวตารนะคะพระอุโบสถเรืองแสงก็จัดแสดง2จุดมีวัดเนรมิตวิปัสสนาด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
รอบทุ่มถึง4ทุ่มชมได้ถึงวันพรุ่งนี้คือวันที่1 กรกฎาคมนะคะเพื่อเป็นการ
ครับ อ่า
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ทางทท.สำนักงานเลยเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยห้องพักรีสอร์ทแถวด่านซ้ายแถวภูเรือรวมทั้งอำเภอนาแห้วถูกจองเต็มทั้งหมดเลย
อืม ครับ
นะคะส่วนใหญ่ถ้านักท่องเที่ยวไปแบบไม่ได้จองเนี่ยก็ต้องตีรถกลับไปพักในเมืองเลย
อืม
บางส่วนก็ทะลักไปที่เชียงคานเรียกว่าได้อานิสงส์กันไปทั่วเลยเงินสะพัดมากกว่า120ล้านบาทนะคะ
อืมนะครับ ก็เขามีตำนานเล่านี่ฮะเรื่องของผีตาโขนเนี่ยนะครับบางคนเรียกผีตาโขนเหรอมันเป็นการคำเพี้ยนมานะครับเดิมเนี่ยคนโบราณเขาเล่าเรื่องผีตามคนนะฮะ
ผีตามคน
แล้วก็ผีตาขนนะฮะ
ตาขน
มันก็มีหลายตำนานคำว่าผีตามขนเนี่ยเห็นไหมเขาจัดช่วงเวลาที่ใกล้จะเข้าพรรษา
อืม
ก็ใกล้ๆเข้าพรรษานะครับแล้วเขาเอาไปผูกเรื่องราวกับเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนะครับหมายความว่า
ค่ะ
ตอนที่เวสสันดรกับนางมัตสี
อืม
นะครับต้องถูกเนรเทศ
เข้าป่าใช่ไหม
ออก ไปอยู่ป่าเพราะว่าท่านไปบริจาคช้าง
อืม โอ
นะครับประจำบ้านประจำเมือง
้ อา
เพราะ ชาวเมืองกาลิงคราชถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ก็เลยไม่พอใจนะ
เขาบ้านเขาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเขาก็บอกว่าที่เนี่ยมีช้างมงคล
อืม อืม
ที่เมืองของพระเวสสันดรเนี่ยนะ
ค่ะ
มีช้างมงคลก็ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลก็เลยมาขอพระเวสสันดรท่านเป็นคนให้ทานเนี่ย
ค่ะ
ขอช้างก็ให้
โอ้โฮเรื่องใหญ่
นะครับ อู้ชาวเมืองผิดใจ
อืม
พระราชบิดาก็จำเป็นครับที่จะต้องเนรเทศ
อืม
ก็อพยพนะฮะ
อืม ลูกเมีย เสียชีวิต
ทั้งสองกุมารสี่ชีวิตนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปบำเพ็ญพจน์อยู่ป่าเป็นฤาษีใช่ไหมล่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ผ่านไปมีชูชกมีอะไรจะมีอะไรสุดท้ายครับได้
ค่ะ
ตัวพ่อนั่นแหละก็ต้องมา
รับหลานอืม
อัญเชิญท่านกลับ นะครับ
อืม
พออัญเชิญท่านกลับเนี่ยเหมือนกับผีป่าทั้งหลายที่อยู่ในป่านะเขาก็ ยินดีปรีดานะครับที่ผู้มีบุญเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปครองเมือง
อ๋อก็เลยตาม อ่ะ
นะฮะ
อ๋อ
ผีก็ตามไป นะครับตามเนี่ยไม่ได้มาตามราวีนะ
ตามคนไป อ่ะ
ตามไปแสดงความยินดีเห็นไหมผีเต้นรำสนุกสนานนู่นนี่นั่นเป็นที่มา
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อเหรอ
ก็เลยเรียกว่าผีตามคน
อ๋อถึงมีขบวนแห่
ก็คือตามพระเวสสันดรตามครอบครัวพระเวสสันดรอันนี้ตำนานหนึ่งชาวบ้านเขาเล่าผูกกัน
อืม ก็เพี้ยนมาเป็นผีตาโขน
แม่เป็นเรื่องเป็นราว เป็นผีตาโขนเพราะว่าภาษาเลยมันสิยาวนะผีตามคนมันก็พี่ตามคน
เพราะว่า คำว่าตาโขนไม่มีความหมายนะ พี่ตามคน
พี่ตาโคน พี่ตาโคนแนว
พี่อะไรเนาะ
พี่ตาโคนแนว
พี่ พี่ตามคนพี่ตามคน
พี่ตามโคนอันนั้นมันภาษาอะไร
<laughs> ก็เพี้ยน
นี่พี่ตาโคนแนว
อันแนว <laughs> โอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผีตาขน คำว่าตาขนก็คือ
อืม มีขนที่ตาเหรอ <laughs>
สมัยก่อนนะชาวบ้านเขาทำไร่ทำนาใช่ไหมล่ะ
อ่า
ทำไร่ทำนาแล้วเขาก็เนี่ยมีพวก วัวควายนะครับก็
อ่า
เขาก็วายชนวายชนมาสั่น
<laughs> ก็ตายอะแหละ
ล้มหายตายจากไปใช่ไหมแล้วก็บางทีนะครับก็
อืม
ชาวบ้านไปเห็นวิญญาณคงวิญญาณควายวิญญาณวัว
อ๋อหมากกะแลงก้องแกงก้องแกง
นะครับ มีก้องแกงก้องแกงมาเขาก็มาแต่งเห็นไหมมีก้องแกงก้องแกงแล้วส่วนใหญ่ก็จำ
อ๋อนี่ไง เออ
ให้คล้ายคลึงรูปวัวรูปควาย
อ๋อ
นะ อันเนี้ยคือผีตาขนหมายความว่าเป็นการทำบุญอุทิศให้วิญญาณวัวควาย
ให้วัวควาย
นะครับเนี่ยก็อีกตำนานหนึ่งอีกความเชื่อหนึ่ง
โอ้ แม่สมแล้วที่เป็นคนเลยแนวหน้าเหมือนคนเลยละ
เห็นไหม อ้าว
หน้าเหมือนคนเลย
ก็เว้าให้ฟังว่าทำไมเอ๊ะทำไมเขามีการละเล่นอะไรอย่างนี้ส่วนที่เขามาแต่งแต้มเป็นสีสันเนี่ยก็เป็นของใช้ในครัวเรือนก็คือหวดหนึ่งข้าวเหนียวนะครับบ้านเฮาเฮ็ดหวดหนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยชาวบ้านก็ได้จักสาร
<laughs> เนาะ อื ม นี่มันหาได้ง่ายๆนี่ไงชัดมาก เออ
ทำไมภาพกับผมเล่าเนี่ยมันตรงกันจัง
เตรียมกันมาปะเนี่ย
ไม่เตรียมเลยนะครับนี่มันมืออาชีพชัดๆเลยุ
เออ ส ดๆน่ะรายการเนี้ย
นะฮะ